วันนี้ยังเทบอกค่ะว่ามีไล่ประเด็นข่าวสารเลยนะทางในส่วนของเรื่องสถานการณ์โควิด สิบเก้า ใช่ไหมน้องดาแล้วก็บรรยากาศเปิดเรียนแล้วก็วันนี้เป็นวันที่สองวันนี้ก็เป็นวันที่สามนะคะให้คุณผู้ชมได้ติดตามกัน
ค่ะ อืม อืม ค่ะ
แต่ว่าอีกหนึ่งเรื่องที่สำคัญค่ะที่หลายคนต้องรอเลยก็คือเรื่องการอ่าน
อืม
ซึ่งวันนี้เราจะได้รับเกียรติพูดคุยนะในหัวข้อมหกรรมการอ่านแห่งชาติ
ค่ะ
มหัศจรรย์สื่อสร้างสรรค์และการอ่านเพื่อเด็กปฐมวัยในชายแดนใต้นะคะ ซึ่งได้เราได้รับเกียรติพูดคุยกับนาวาเอกจักรพงศ์อภิมหาธรรมผู้อำนวยการกองส่งเสริม และสนับสนุนงานพัฒนาฝ่ายพลเรือนศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้ตอนนี้ท่านก็อยู่ในสายกับเราแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับครับสวัสดีครับคุณสาวนุ้ยคุณดีด้า
ค่ะ
พี่น้องประชาชนที่เคารพทุกท่านครับ
ค่ะ
ค่ะ
ผอ.คะเดี๋ยวถามเลยค่ะว่าทักษะการอ่านโดยเฉพาะภาษาไทยเนี่ยค่ะกับเด็กนักเรียนในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ในส่วนนี้เป็นอย่างไรคะผอ.คะ
ครับครับผมผมขออนุญาต ในขั้นต้นแบบนี้ก่อนนะครับ การจัดกิจกรรมครั้งนี้ครับเป็นมหกรรมการอ่านนะครับแห่งชาตินะครับ ซึ่งความสำคัญของงานนี้ครับเราเราเห็นถึงความสำคัญในภาพรวมก่อนนะครับในเรื่องของการอ่านเนี่ย
ค่ะ
การอ่านเนี่ยมันเป็นเป็นเครื่องมือพื้นฐานในการแสวงหาความรู้นะครับแล้วก็เป็นช่องทางในการเสริมสร้างจินตนาการและก็ความคิดนะครับ เป็นพื้นฐานสำคัญในการเรียนระดับสูงต่อไปนะครับและก็ที่สำคัญอย่างยิ่งเลยนะครับเป็นกระบวนการสำคัญ
ค่ะ
ในการสร้างความสัมพันธ์ระหว่างพ่อแม่นะครับกับกับลูกนะครับ ซึ่งจะมีผลต่อพัฒนาการทั้งด้านร่างกายด้านจิตใจอารมณ์
ค่ะ
ไอ คิว อี คิว นะครับเมื่อถึงวัยเติบโตต่อไปนะครับอันนี้ก็คือในในส่วนของภาพรวมให้เห็นถึงในเรื่องของความสำคัญของการอ่าน อีกส่วนหนึ่งครับที่จะขอนำเรียนในเรื่องของเด็กปฐมวัยเนี่ยครับ
อืม
จากงานวิจัยเนี่ยนะครับพบว่าสมองของเด็กปฐมวัยนะครับ ในช่วงอายุเนี่ยศูนย์ถึงหกปีนะครับพร้อมที่จะ จดจำตัวอักษรต่างๆฟังและก็เข้าใจภาษาเนี่ยได้หลายภาษานะครับ
ค่ะ
ค่ะ
เด็กจะสนใจและก็เข้าใจ เรื่องราวได้ง่ายครับนะครับอาจได้อ่านหนังสือให้ฟังได้ได้เร็วนะเร็วเท่าไหร่นี่จะยิ่งดีมากเลยครับเพราะว่า
ค่ะ
อืม
สมองเนี่ยก็จะใส่ข้อมูลเข้าไปมากขึ้นเท่านั้น แล้วก็สร้างบรรยากาศนะครับการการการเ,
ค่ะ
เติมเต็มในเรื่องของความสุขนะครับความอบอุ่นความเพลิดเพลินนะครับด้วยสื่อสร้างสรรค์ที่และกิจกรรมการอ่านที่ตื่นตาตื่นใจนะครับซึ่งจะเป็นสิ่งมหัศจรรย์อย่างยิ่งเลยนะครับโดยเฉพาะเด็กช่วงอายุสามขวบเนี่ยเป็นวัยที่สามารถจดจำได้ได้มากที่สุดครับ
ค่ะ
อืม
นะครับในประเด็นที่ที่ทางทางน้อง สาวนุ้ยนะครับและน้องนีด้าได้สอบถามมาในเรื่องของบริบทเด็กปฐมวัย
ค่ะ
ในชายแดนใต้เนี่ยนะครับ
ค่ะ
ก็ขอเรียนแบบนี้ว่าแม้ว่าหน่วยงานราชการและภาคส่วนหลายภาคส่วนนะครับภาคองค์กรภาคประชาสังคมและอื่นๆนะครับเข้ามาฟื้นฟูดูแลในเรื่องของการพัฒนาด้านเศรษฐกิจด้านสังคมในจังหวัดชายแดนภาคใต้ก็มีความก้าวหน้ามาตามลำดับครับ แต่ว่า
ค่ะ
อืม
ในในสถานการณ์ของเด็กปฐมวัยนี่ก็ยังมีข้อห่วงใยอยู่ครับนะครับโดยหลักๆเนี่ยก็จะเห็นในเรื่องของการสำรวจการอ่านหนังสือของเด็กปฐมวัยนะ
ค่ะ
ค่ะ
ครับเราพบว่านะครับอัตราการอ่านเนี่ยอยู่ที่ร้อยละห้าสิบหกครับ
อืม
โดยมีเกณฑ์เฉลี่ยการอ่านของระดับประเทศอยู่ที่ร้อยละหกสิบครับนะครับร้อยละหกสิบดังนั้นก็จึงเห็นว่ามีความสำคัญอย่างยิ่งเลยนะครับที่จะช่วยกันส่งเสริมและสนับสนุนการอ่านให้กับเด็กปฐมวัยอันนี้ก็เป็นข้อที่ตรวจพบในเรื่องที่หนึ่งครับ
ค่ะ
ในเรื่องที่สองครับในเรื่องของการใช้ภาษาไทยครับกับภาษามาลายูท้องถิ่นภาคใต้
ค่ะ
ซึ่งมีความจำเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับที่จะต้องเรียนควบคู่กันไป
ค่ะ
ค่ะ
นะครับโดยเฉพาะภาษาไทยเนี่ยนะครับจำเป็นนะครับที่จะต้องเรียนรู้ให้มากนะครับเพื่อศึกษาต่อในระดับสูงต่อไปซึ่งเราจะเห็นนะครับว่าการสอบทุกระดับชั้นนะฮะต้องใช้ภาษาไทยนะครับ
อืม
ค่ะ
นะครับดังนั้นภาษาไทยเนี่ยเป็นพื้นฐานที่เด็กปฐมวัยเนี่ยจะต้องได้รับการเรียนรู้มีทักษะที่ดีนะครับควบคู่กับภาษามาลายูท้องถิ่นภาคใต้ภาษาอาหรับภาษาอังกฤษภาษาจีนและอื่นๆครับอันนี้คือที่ข้อพบในข้อที่สองครับ
ค่ะ
ค่ะ
อืม
ต่อไปในส่วนของข้อที่สามเนี่ยที่ได้ค้นพบมาเนี่ยครับในเรื่องของสุขภาวะนะครับสุขภาวะของเด็กปฐมวัยในชายแดนใต้ ก็มี ปัญหาในเรื่องของภาวะทุพโภชนาการ
ค่ะ
นะครับเด็กมีภาวะเตี้ยผอมแกะแกนนะครับอยู่ร้อยละ สิบสามครับ เมื่อเมื่อเทียบค่าเฉลี่ยของประเทศเนี่ยอยู่ร้อยละสิบครับอันนี้เป็นงานวิจัยของคณะพยาบาลศาสตร์ของมหาวิทยาลัย
อืม
songkhla นครินทร์นะครับวิทยาเขตปัตตานีครับดังนั้นก็จะต้องมาช่วยกันดูแลในเรื่องของ
อืม
ในเรื่องของทุพโภชนาการของของเด็กปฐมวัยในส่วนนี้ครับและข้อค้นพบที่สำคัญในเด็กปฐมวัยอีกเรื่องหนึ่งครับนั่นก็คือการอยู่ร่วมกันในสังคมพหุวัฒนธรรมตั้งแต่เยาว์วัยครับนะ
อืม ค่ะ
ค่ะ
อืม
ครับด้วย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 วิถีชีวิตด้วย การเรียนทำให้เด็กเนี่ยต้องมาแยกกันแยกกันอยู่แยกกันเรียนแยกกันแยกกันกินนะครับไม่มีเวลามาปฏิสัมพันธ์กันทำให้เกิดความห่างเหินตั้งแต่เยาว์วัยนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ทั้งที่ว่าในชายแดนใต้เราเนี่ยมีความหลากหลายทางวัฒนธรรมนะครับซึ่งเป็นทุนทางสังคมนะครับที่สามารถที่จะสร้างมูลค่าทั้งความรู้สึกและก็มูลค่าทางเศรษฐกิจในชายแดนใต้ต่อไปครับอันนี้ก็คือในเรื่องของเหตุผลความสำคัญในเรื่องของการอ่านกับ บริบทของเด็กปฐมวัยในชายแดนใต้ครับ
ค่ะอืม
ค่ะผอค่ะอย่างที่ท่านผอบอกเมื่อสักครู่ว่าสาเหตุหลักๆที่น้องๆเนี่ยมีปัญหาในการอ่านภาษาไทยนะคะไม่ว่าจะเป็นการใช้ภาษาไทยควบคู่กับภาษามาลายูนะคะแล้วก็เรื่องของสุขภาวะแล้วก็เรื่องของการอยู่ร่วมกันในพหุวัฒนธรรมเนี่ยค่ะทีนี้อยากจะทราบว่าสอบตเนี่ยค่ะมีบทบาทยังไงบ้างกับการพัฒนาการเรียนการสอนภาษาไทยเพื่อยกระดับการอ่านออกเขียนได้ของเด็กๆในจชตค่ะ
ใช่ อืม
ครับผมผมขออนุญาตเรียนดังนี้นะครับว่ากิจกรรมที่ทางสปต.ได้บูรณาการร่วมกับหน่วยงานภาคีเครือข่าย ที่เกี่ยวข้องนะครับ
ค่ะ
ในเรื่องของการจัดมหกรรมการอ่านแห่งชาตินะครับมหกรรมสื่อสร้างสรรค์และการอ่านเนี่ยครั้งนี้ครับก็ถือว่าเป็นเป็นเป็นครั้งที่ห้าแล้วนะครับผมขอ
ค่ะ
ค่ะ
อนุญาตเรียนเพราะว่ากิจกรรมนี้ดำเนินการมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะครับ
ค่ะ
ในครั้งที่หนึ่งเนี่ยก็จัดที่กรุงเทพมหานคร
อืม
ครั้งสองจัดที่เชียงใหม่นะ
ค่ะ
ค่ะ
ครับมาจัดอุบลราชธานีครั้งที่สามแล้วก็ครั้งที่สี่เนี่ยก็จัดที่ songkhla พอมาปีนี้ครับนะครับก็มาจัดในจังหวัดชายแดนภาคใต้ที่ที่ยะลาครับ
ค่ะ
โดยที่ที่ทาง ศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยก็รับเป็นรับนโยบายจากท่านนายกรัฐมนตรีนะครับและก็คณะกรรมการยุทธศาสตร์การพัฒนาจังหวัดชายแดนภาคใต้ครับ
ค่ะ
นะครับที่มีพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีท่านเป็นประธานแล้วก็มีมตินะครับให้สบตเนี่ยและก็ภาคส่วนที่เกี่ยวข้องต่างๆได้ร่วมกับเพื่อนในเรื่องของของการอ่านในเรื่องของการใช้ภาษาเนี่ยนะครับให้บังเกิดเป็นผลเป็นผลเป็นรูปธรรมนะครับ ซึ่งในส่วนนี้ครับผมผมขออนุญาตเรียนว่าทางสบทและภาคีเครือข่ายพลังอ่านชายแดนใต้ครับ รวมทั้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในภาครัฐนะครับทั้งศึกษาธิการกระทรวงศึกษาธิการกระทรวงมหาดไทยนะครับ
อืม
กระทรวงสาธารณสุขนะครับได้ใช้หนังสือนะครับและกิจกรรมส่งเสริมการอ่านเนี่ยการผลิตสื่อสร้างสรรค์รูปแบบต่างๆครับมารณรงค์
ค่ะ
แล้วก็ส่งเสริมให้เด็กเนี่ยอ่านหนังสือเพิ่มขึ้น
อืม
นะครับแล้วก็ส่งเสริมในการเรียนรู้ภาษาไทยควบคู่กับภาษามาลายูท้องถิ่นภาคใต้
ค่ะ
ค่ะ
ภาษาอาหรับภาษาอังกฤษนะครับ การเสริมสร้างสุขภาวะและก็การอยู่ร่วมกันในสังคมวัฒนธรรมมาอย่างต่อเนื่องครับแล้วก็จากการประมวลผลที่ผ่านมาครับก็มีความก้าวหน้ามาตามลำดับครับนะครับอันนี้ก็ขอขอเรียน
อืม
ต่อต่อพี่น้องประชาชนทุกท่านครับครับผม
ค่ะ
ค่ะทีนี้ต้องถามถึงมหกรรมการอ่านแห่งชาติมหัศจรรย์สื่อสร้างสรรค์และการอ่านเพื่อเด็กปฐมวัยชายแดนใต้เนี่ยค่ะว่ากิจกรรมภายในงานเนี่ยมีอะไรที่น่าสนใจบ้างคะกลุ่มเป้าหมายจะเป็นกลุ่มไหนคะท่านผอคะ
ครับผมผมขออนุญาตเรียนเรียนเอ่อเอ่อดังนี้นะครับเอ่อกิจกรรมครั้งนี้ยิ่งใหญ่มากนะครับผมขออนุญาตเรียนว่า ได้ประชุมหารือเตรียมงานกันเกือบปีครับท่านครับนะครับเกือบปีครับ
ค่ะ
ค่ะ
โดยทั้งสบตทั้งสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพสสสครับแล้วก็ภาคีเครือข่ายพลังงานชายแดนใต้อีกสิบแปดองค์กร
อืม
ค่ะ
นะครับรวมกับทั้งศูนย์พัฒนาเด็กเล็กนะครับที่อยู่สังกัดของในส่วนของกรมส่งเสริม ปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับกระทรวงมหาดไทย
ค่ะ
นะครับ ในส่วนของกระทรวงสาธารณสุขกระทรวงศึกษาธิการกระทรวงวัฒนธรรมจังหวัดยะลาปัตตานีนราธิวาส songkhla สตูลครับก็ร่วมกันนะครับประชุมหารือต่างๆกันเตรียมงานกันมาในส่วนนี้นะครับก็กำหนดรูปแบบงานนะครับเราเริ่มตั้งแต่จุดตั้งแต่ชื่อเรื่องแล้วนะครับ
ค่ะ
ในเรื่องของ มหกรรมสื่อสร้างสรรค์นะครับการอ่านเพื่อเด็กปฐมวัยนะครับเราจะเห็นมี keyword ที่สำคัญนั่นก็คือ ภูมิภูมิภาษาวิถีพหุวัฒนธรรมนวัตกรรมเพื่อสุขภาวะเด็กปฐมวัยดังนั้นก็จะนำไปสู่
ค่ะ
วัตถุประสงค์นะครับที่เราจะเห็นพ้องต้องการว่าในการดำเนินกิจกรรมนี้นะครับเรามุ่งเป้าไปที่เด็กปฐมวัยครับได้มาร่วมกิจกรรมนะครับได้
ค่ะ
ร่วมกิจกรรมในสื่อสร้างสรรค์การอ่านเพื่อพัฒนาการเรียนรู้จินตนาการต่างๆเหล่านี้นะครับแล้วก็
ค่ะ
อีกประการหนึ่งก็ส่งเสริมให้กับพ่อแม่นะครับผู้ปกครองและก็บุคลากรที่เกี่ยวข้องเนี่ยกับการพัฒนาเด็กปฐมวัยได้รับรู้ได้เข้าใจแล้วทดลองการปฏิบัติครับแล้วก็ได้ตระหนักถึงความสำคัญของสร้างสรรค์และกิจกรรมการอ่านนะครับเพื่อที่จะไปยึดโยงส่งเสริมให้กับเด็กปฐมวัยต่อไปนะครับและอีกประการหนึ่งครับท่านครับก็คือเพื่อเป็นพื้นที่กลางครับสำหรับแลกเปลี่ยนเรียนรู้หนุนเสริมหน่วยงานบุคลากร
ค่ะ
นะครับภาคีเครือข่ายที่ที่ทำงานเรื่องการอ่านนะครับแล้วก็มุ่งไปสู่เด็กปฐมวัย
ค่ะ
ได้ได้มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกันแล้วก็นำเสนอผลงานนะครับที่มีผลสัมฤทธิ์นะครับที่ผ่านมานะครับดังนั้นจากวัตถุประสงค์ดังกล่าวนี้ครับก็นำไปสู่การกำหนดรูปแบบของงานนะครับเราจัดงานวันที่ สิบเก้าครับนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
เริ่มวันนี้ครับ สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดนะครับพฤษภาคมสามวันครับนะครับสาม
ค่ะ
อืม
วันก็จะเริ่มตั้งแต่เวลาเก้าโมงเช้าครับแล้วก็ในภาคเย็นเนี่ยก็จะไป
ค่ะ
เอ่อเอ่อเลิกงานตอน เวลา สิบหกศูนย์ศูนย์ ครับ
ค่ะ
ค่ะ
ณศูนย์ราชการราชการจังหวัดชายแดนภาคใต้จังหวัดยะลาครับโดย ในวันที่ยี่สิบนี้นะครับในวันพรุ่งนี้ครับเวลา สิบเอ็ดศูนย์ศูนย์ ครับท่านพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีครับก็จะเป็นประธานพิธีเปิด ผ่านระบบซูมนะครับนะครับกิจกรรมเนี่ย
ค่ะ
ในตึกของศูนย์ราชการจังหวัดชายแดนภาคใต้มีสิบห้าชั้นนะครับเราจัดไปสี่ชั้นเลยครับนะครับสี่ชั้นโดยชั้นหนึ่งเนี่ยนะครับก็จะมี
ค่ะ
การจัดแสดงบูธและนิทรรศการเนี่ยรวม สี่สิบห้า บูธครับนะครับด้วยภาคีเครือข่ายเนี่ยสิบแปด
อืม
เครือข่ายนะครับเป็นเรื่องของนิทรรศการการอ่านเพื่อชีวิตเรื่องของนิทานนานาชาติห้องสมุดของเล่นต่างๆเหล่านี้ครับ
ค่ะ
ชั้นที่สองขยับขึ้นมานะครับก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับ มหัศจรรย์สื่อสร้างสรรค์ที่ผลิตโดย ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กครับนะครับทั้งในส่วนของเด็กเล็กผู้ปกครองนะครับครูปราชญ์ชาวบ้านชุมชนมาช่วยกันผลิตสื่อสร้างสรรค์เพื่อการเรียนรู้ของเด็กนะครับผ่านเรื่องเล่าผ่านนิทานแล้วก็เราก็จะแทรกด้วยการเรียนรู้ภาษาเรื่องของการอยู่ร่วมกันในสังคมพหุวัฒนธรรมเรื่องของสุขภาวะเรื่องของโรคของสถานการณ์โรคโควิดนะครับเรื่องของ
ค่ะ
การไม่ติดเกมนะครับเรื่องของการไม่ติดโทรศัพท์ลักษณะตอนนี้เราจะแทรกเข้าไปนะครับแล้วก็ในชั้นสองนี้ครับก็จะมีเวทีกลาง
อืม ค่ะ
ก็จะเป็นการแสดงของเด็กเล็กนะครับมีการสานเสวนาในเรื่องของการออกแบบสื่อสร้างสรรค์แบบใหม่ๆการออกแบบกิจการใหม่ๆด้วยวิทยากรที่มีประสบการณ์นะครับอันนี้คือในภาคส่วนของชั้นสองครับพอตัดขึ้นมาชั้นสามครับชั้นสามไปชั้นสี่เนี่ยทางสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดทั้งห้าจังหวัดครับยะลาปัตตานีนราธิวาส songkhla สตูลครับก็จะมาจัดเวทีการเรียนรู้เอกลักษณ์ของชาตินะครับการประกวดมารยาทไทยเรื่องของธนาคารนะครับสื่อสร้างสรรค์ซึ่งมีกว่ามากกว่า
อืม ค่ะ
หนึ่งพัน ชิ้นครับนะครับที่ผลิตกันมาเป็นธนาคารสื่อสร้างสรรค์เลยครับนะครับผม
ค่ะ
อืม
ผมขออนุญาตเรียนเรียนเนี่ยครับในรูปแบบของการจัดงานครับ
ค่ะอืม
อืมอย่างที่ผอบอกนะคะว่ารูปแบบการจัดงานนี่เท่าที่ฟังก็คือว่าดูจะยิ่งใหญ่นะคะแล้วก็มีหลากหลายกิจกรรมให้น้องๆมาเข้าร่วมกันเลยทีเดียวนะคะทีนี้เนี่ยอยากจะทราบว่าเราได้มีการตั้งเป้าหมายหรือว่าความคาดหวังของการเข้าร่วมของน้องๆว่ายังไงบ้างคะกับกิจกรรมมหกรรมในครั้งนี้นะคะ
ใช่ค่ะ
ครับในในความคาดหวังในขณะนี้ครับก็คือมุ่งไปในส่วนที่หนึ่งเลยก็คือเด็กปฐมวัยครับ
ค่ะ
นะครับซึ่งในสามวันนี้ครับได้แบ่ง ห่วงเวลากันเข้ามานะครับนะครับวันหนึ่งประมาณสักห้าร้อยคนนะครับตามจัดตามตารางเวลานะครับด้วยมาตรการของโควิดด้วยนะครับอย่างเคร่งครัดนะ
ค่ะ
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 ครับต้องมีการตรวจในเรื่องของของ เอ ที เค ก่อนเข้านะครับมีในเรื่องของการสวมแมสนะครับมีเรื่องของเจลแอลกอฮอล์วัดอุณหภูมิตามมาตรการที่สบคยะลาได้กำหนดทุกประการนะครับนี่คือมุ่งเป้าเด็กส่วนแรกก่อนที่เข้าร่วมกิจกรรมครั้งนี้สามารถที่จะนำความรู้นะครับทั้งในเรื่องของการอ่านทั้งในเรื่องของภาษาเรื่องของสุขภาวะเรื่องสังคมพหุวัฒนธรรมนะครับอันนี้คือมุ่งเป้าไปในส่วนที่หนึ่งต่อไปส่วน
ค่ะ
ค่ะ
ที่สองครับก็คือเรื่องของผู้ปกครอง นะครับคุณพ่อคุณแม่ซึ่งวันนี้ตอนเช้าวันนี้เข้ามากันเยอะมากเลยนะครับขณะนี้นะครับครูผู้ดูแลเด็กนะครับได้รับรู้ได้เข้าใจและมีทักษะครับในการพัฒนาเด็กปฐมวัยด้วยด้วยสื่อสร้างสรรค์และกิจกรรมการอ่านที่มีความตื่นตาตื่นใจนะครับถึง
ค่ะ
สี่สิบห้า บูธเลยกันนะครับวันนี้ครับแล้ว
ค่ะ
อืมค่ะ
ก็ประการที่สามที่จะคาดหวังต่อนะครับเราจะ ในข้างหน้าครับผมขออนุญาตว่าจะมีการขยายผลนะครับในส่วนของการจัดกิจกรรมเนี่ยนะครับไปที่จังหวัดปัตตานีครับนะครับโดยขณะนี้นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดครับปัตตานีนะครับก็จะเป็นเจ้าภาพจัดในครั้งต่อไปดังนั้นในระหว่างทางในขณะนี้ครับในครั้งนี้กับครั้งหน้าที่จะถึงเนี่ยเราก็จะพยายามที่จะขยายเครือข่ายพลังอ่านชายแดนใต้เนี่ยไปให้ครอบคลุมนะครับทั้ง
ค่ะ อืม อืม ค่ะ
ทุกหมู่บ้านทุกตำบลต่อไปครับอันนี้ก็สิ่งที่ที่ได้คาดหวังเอาไว้ครับ
อืมค่ะก็ถือว่าครบถ้วนเลยนะคะกับมหกรรมสื่อสร้างสรรค์และการอ่านเพื่อเด็กปฐมวัยชายแดนใต้นะคะวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณผอนะคะที่มาร่วมพูดคุยกับเราในวันนี้ค่ะขอบพระคุณค่ะ
อืม ขอบพระคุณค่ะ
ครับยินดีครับขอบขอบพระคุณมากเช่นเดียวกันครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ